ตอบด้วยไพ่ใบเดียวนะคะ ถามหนึ่งข้อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ อย่าถามสองพยางค์นะคะ แชร์แล้วโอ้การงาน แชร์แล้วโอ้การเงินอะไรอย่างเงี้ย อย่าถามสองพยางค์ ถ้ามีปัญหาอะไรให้เจาะลึกมาเลยค่ะ มีปัญหาเรื่องการงานเรื่องอะไร ถามมาเลยนะคะ เจาะเป็นคำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ ความรักสถานสถานะอะไรบอกด้วยนะคะ ถามความรักสถานะอะไรบอกด้วยนะคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟน
นะหรือเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน นะต้องแจ้งกันนะครับ นะเข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้
ถามความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
เออหรือเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน หรือเป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อน นะอืม
การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าถามสองพยางค์นะคะ การงานการเงินอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
ความรักอย่างเงี้ยสองพยางค์อย่างเงี้ยคือถามเฉพาะเจาะจงมาเลยว่า มีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไร มีปัญหาการงานเรื่องอะไร เป็น เจาะมาเลยนะคะ เป็นคำถามเฉพาะเจาะจงเลยนะ
อืม
อย่าถามกว้างนะคะ ถามกว้างก็ ตอบกว้างนะ ถามแคบๆนะคะ ก็ตอบ
แคบไปเลย
เฉพาะเฉพาะเลยนะคะ
เอ่อยิงตรงไปเลยดีกว่านะมันกว่าเยอะนะ เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะถามเข้ามาได้นะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามนะครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
บอกอายุมาเลยก็ดีแต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะคะเพราะเราดูด้วยไพ่ยิปซีเพียงหนึ่งใบหนึ่งข้อนะคะตอบหนึ่งข้อนะคะถามหนึ่งข้อนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
นะ คำถาม
ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะดูข้างหน้านี้ครอบคลุมสามวันนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะถามได้ทุกข้อทุกเรื่อง ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ ข้างหน้านี้ไม่ดูไพ่เทพพลังจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูแต่เรื่องไพ่ยิปซีนะคะการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาถามเจาะเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะการงานการเงิน
อืม อืม
ความรักเนี้ยสองพยางค์อย่าถามนะคะ
เออ
ถามถามเฉพาะเฉพาะเลยนะคะ
อืม
ถ้าปล่อยเวลาผ่านไปแล้วไม่ถามนะคะเข้ามาแล้วไม่ถามนะคะก็
เสียโอกาสนะครับนะ
อาจจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าเราอยู่แค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ ดูคำว่าสดนะคะถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่ สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
นะเข้ามากันได้ครับ
ดูส่วนตัวคำถามละหนึ่งร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูข้างหน้าคนละหนึ่งคำถามเหมือนเรามาแจกคนละหนึ่งร้อยเลยนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดแทะกดถามเข้ามาได้นะครับนะไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ มาครับนะไหนดูซิชื่ออะไรสามีชื่อแจ็ค
สามีชื่อแจ็คสี่สิบเจ็ดปีจะออกรถตู้มาวิ่งแกร็บดีไหมคะเขาถามเรื่องสามีชื่อแจ็คอะ
ไม่ดูครับ
สี่สิบเจ็ดปีอะคุณชื่ออะไรอะคะ แล้วโปรไฟล์ของคุณอะไรอะคะ
เอาเป็นว่ารายได้บ้าน
ตอบ
รายได้มันจะมีเข้ามาในบ้านคุณไหมเอาแค่นี้นะ
ไม่ไม่ไม่ให้เขาถามใหม่
ตั้งคำถามใหม่ครับ
เพราะว่าเพราะว่าคุณถามเรื่องสามี
อืม
นะคะ อาจารย์ท้าอธิบายเขาหน่อยเดี๋ยว
คือคุณต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่า รถอะที่จะออกมาเนี่ย
คำคำคำถามของ
ตัวคุณน่ะว่าถ้าถ้าตัวคุณเนี่ยถามว่าตัวคุณเนี่ยจะมีเงินเข้ามาไหมเอาแค่เนี้ยง่ายกว่าเยอะเลย นะ เอาละนะเรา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 ฝากดูแบบข้ามไม่ได้เพราะถ้าดูข้ามมันเป็นชื่อ
มาดูส่วนตัวได้ค่ะถ้าเกิดจะถามเรื่องคนอื่นนะคะถามเรื่อง คนในครอบครัวใครก็ได้เลยแต่ว่าไม่ใช่ตัวเองอะถามส่วนตัวทักแชทมามีค่าครู
อ่ะเดี๋ยวไปข้ามไป
ขอพระโอนก่อนดูนะคะแชร์ราคาเล็กหกสิบสองภายใน สองถึงสาม วันนี้จะได้เงินพิเศษจากน้องสาวไหมคะ
น่าจะได้นะเป็นเงินเก่าอ่ะเก็บอ่ะอืม นะ
อันนี้เป็นไพ่ความอายุน้อยกว่าคน
ก็น้องสาวไงอืมนะน่าจะได้อยู่นะ
อะไรเงี้ย อืม
เอามา
เขาเป็นเป็นไพ่แบบ เขามอบให้อ่ะเขายื่นให้อ่ะ
เออ เออ
ก็น่าจะได้นะคะ คุณเรืองรักศิลปะเจริญถามใหม่นะคะถามใหม่
มาอ่ะนะถามใหม่ครับนะ อืม เออ
คือเดี๋ยวก่อนนะจะออกรถตู้มาวิ่งแกร็บดีไหมคะเนี่ยอะไรดี เงินดีหรือว่างานดีหรือว่าไม่มีปัญหาปลอดภัยดีอะไรยังไงกว้างมากเลยอ่ะ
คุณต้องบอกว่าคุณต้องเอางี้ดีกว่าออกรถมาเนี่ย
คือจุดประสงค์คืออยากถามอะไร
วิ่ง วิ่งได้เงินไหมเอาแค่นี้แหละจะได้เงินไหมนะ
ประเด็นคือเราเราวิ่งแกร็บเพื่อเงินใช่ไหมนะเพื่องานเพื่อเงินแล้วมันจะมีงานเข้าไหม
อืม
เงินมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีให้ถามเยอะแยะเลยค่ะ บอกว่านี่ก็ได้
อืม
ถ้าครอบครัว ออกรถตู้มาวิ่งแกร็บดีไหมอย่างเงี้ยดีกว่าเนาะเพราะเขาเกี่ยวกับตัวเขาด้วย มันก็จะไม่ใช่สามีเขาคนเดียวละคราวนี้จะถามได้ละ
อืม
แต่คราวเนี้ยเขาคงไม่อยู่แล้วล่ะ เพราะไม่ตอบให้ก็ไปแล้ว
ก็เฉย
อ่ะกี่นาทีละ เกินแล้วค่ะปะ
อ่ะหมดเวลานะครับเดี๋ยวไปทำรายการอื่นต่อครับนะ
ไม่ถามก็ไม่ถาม อืม
เดี๋ยวโฆษณาก่อน ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้กับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูนะคะ
ตามนี้ครับ
รับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีและตำราขายไพ่เทพและตำราค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับนะบารมีจอมเทพเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง เก้า เอาละเวลาก็หมดแล้วนะไปแล้วนะครับนะอืม
ค่ะ